สัญญาณ Divergence ใช้ยังไงไม่ให้เจ๊งนะครับ คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบให้พี่ๆทุกคนครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ Copy Trade ขอขอบคุณ Pepperstone นะครับ Best Broker ในปี 2024 นะครับ Pepperstone นะครับก่อตั้งขึ้นในปี 2010 และเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ จนกลายมาเป็นเบอร์หนึ่งของโบรกเกอร์ในด้าน CFD ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ได้รับใบอนุญาตจาก Top License มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ASIC FCA SCB รวมไปถึงตัวอื่นอีกด้วย Pepperstone นะครับมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกเทรดมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Forex ทองคำสินค้าโภคภัณฑ์ ดัชนี หุ้น CFD พันธบัตรรัฐบาลรวมไปถึงคริปโตเคอเรนซีอีกด้วยนะครับที่สำคัญสเปรดทองคำเนี่ยต่ำมากๆเลยนะครับ พี่ๆอยู่ที่ 5 จุดถึง 15 จุดเท่านั้นเอง Pepperstone นะครับยังสามารถเทรดได้หลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MT4 MT5 TradingView นะครับ Pepperstone App รวมไปถึง cTrader อีกด้วยนะครับ วิธีการฝากถอนเองก็ง่ายมากๆนะครับ สามารถทำได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับ แต่ช่องทางที่ผมแนะนำที่สุดจะเป็นในช่องทางของ QR Code นั่นเองนะครับ เพราะว่าฝากเนี่ยเข้าทันทีเลยนะครับ ส่วนการถอนเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราถอนก่อนเที่ยงวันเนี่ยมีโอกาสได้รับเงินภายในวันอีกด้วย ในส่วนของการติดต่อ support นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับพี่ๆเพราะว่า Pepperstone นะครับเขามี support ไทยคอยให้บริการอยู่นะครับ วันทำการจะเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะเวลาอยู่ที่ 9 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกานั่นเองนะครับส่วนวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับจะมีเวลาทำการอยู่ที่ 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกานะครับด้านการติดต่อ support นะครับพี่ๆสามารถเลือกได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Live Chat นะครับจากทางเว็บไซต์เนาะหรือว่าจะเป็น Facebook อีเมล เบอร์โทรนะครับ หรือจะเป็น Line Official ก็ได้ ช่องทางที่ผมแนะนำมากที่สุดนะครับ จะเป็นในส่วนของ Line Official นั่นเองนะครับ เพราะว่าใน Line Official นะครับ พี่ๆเขาจะมีการอัปเดตข่าวสารประจำวันให้อีกด้วยนะครับ ข่าวไหนสำคัญสำคัญเราสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถติดต่อ support ได้อีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่อยากทดลองใช้ Broker Pepperstone นะครับ สามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีตรงไหนติดขัดนะครับ สามารถแอด Line Official ตรงนี้ไว้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผม ยังไงผมฝาก Broker Pepperstone ไว้ด้วยละกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับผม Copy Trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมเอาความรู้ในเรื่องของ Divergence มาฝากนั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ Divergence ตรงนี้นะครับพี่ๆมันคืออะไรนะครับ มันคือสัญญาณการขัดแย้งกันระหว่างกราฟกับ indicator นั่นเองนะครับ สมมุติว่าถ้าพี่ๆเปิดกราฟมานะครับ เห็นแล้วว่ากราฟตรงเนี้ยครับ มันมีการทำ low ที่ต่ำลงนะครับ แต่ว่าตัวของสัญญาณ indicator ที่ผมใช้เนาะผมใช้ RSI นะครับ มันมีการยกตัวสูงขึ้นแบบนี้ครับ มันหมายความว่าราคาของกราฟนะครับ กับ indicator เนี่ยมันขัดแย้งกันแล้วนะครับ ในอนาคตอันใกล้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดการกลับตัวของกราฟเนี่ยขึ้นไปได้ สัญญาณฝั่ง bearish divergence ก็เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าราคาเนี่ยพี่ๆเขาได้มีการยก high สูงขึ้นนะครับ แต่ตัวของ RSI นะครับได้มีการทำ high ที่ต่ำลง นะครับหมายความว่ากราฟตอนนี้ครับมันขัดแย้งกันกับ indicator แหละเพราะฉะนั้นในเวลาอันใกล้เนี่ยนะครับมีโอกาสที่กราฟนะครับจะสามารถปรับตัวลงไปได้นะครับซึ่งผมเห็นหลายๆคนนะครับใช้ RSI ตรงเนี้ยเพื่อลุ้นการกลับเทรนนะหรือว่าการกลับตัวของราคานั่นเองเช่นกราฟตรงเนี้ยครับพี่อาจจะเห็นว่ามันเป็นขาขึ้นมาเลยนะครับขึ้นขึ้นขึ้นมาเนาะปรากฏว่า RSI เนี่ยนะครับก็ได้มีการทำ high ที่ต่ำลงแทนต่ำลงต่ำลงแบบนี้นะครับหมายความว่าตอนเนี้ยครับกราฟกับ RSI เนี่ยมันขัดแย้งกันแล้วถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะหา sell นะครับคนส่วนใหญ่ก็จะหา sell นะครับแต่วิธีเนี่ยครับมันมีโอกาสที่จะทำให้พี่เนี่ย เกิดไดลากเลื้อยได้นะครับไดลากเลื้อยก็คือมันจะลากพี่ไปเรื่อยๆเลยนะครับลากพี่ขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆแล้วอันนี้ก็ไดไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ผมเคยเจอมาก่อนผมเคยโดนมาก่อนนะครับเพราะผมเองเป็นคนที่เล่น RSI แบบนี้มาก่อนเนาะในอดีตนะครับปรากฏว่าโหมันโดนลากไปเรื่อยๆเลยนะครับใช้แบบนี้ผมเลยมองว่าไม่ค่อย work นะไม่ค่อยถูกจริตสำหรับผมเท่าไหร่นะครับแล้วเราจะเอาตัวของการขัดแย้งกันของราคาหรือว่า Divergence พวกเนี้ยไปใช้ตอนไหนครับพี่ๆคือ ผมเนี่ยนะครับจะเอามันไปใช้กับ การกลับตัวของการพักตัวนะครับฟังดีๆนะพี่ๆผมจะเอา Divergence ตรงเนี้ยครับไปใช้กับ การกลับตัวของการพักตัวนะครับสมมุติว่าพี่ๆนะครับเปิดกราฟมาเนาะเจอกราฟที่เขาเป็นขาขึ้นอยู่ นะครับเจอกราฟที่เขาเป็นขาขึ้นมาแบบนี้เลย นะครับเพราะฉะนั้นย้อนกลับลงมาเนี่ยเราก็จะหา buy ขึ้นไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ากราฟมีการย้อนกลับลงมานะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนสีใหม่เลยแล้วกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเอาเป็นสีเหลืองนะครับเราลองมาดูนะตรงเนี้ยครับการกลับตัวของมันเนาะ ได้มีการย้อนลงมาแบบนี้ครับพี่ๆแล้วมาเกิดสัญญาณ Divergence ขึ้นนั่นเอง นะครับคือเรารู้แล้วแหละว่ากราฟเนี่ยมันเป็นขาขึ้นนะครับรู้แล้วแหละว่าลงมาเนี่ยเราจะต้องหา buy เราเนี่ยก็อยากจะหา checklist เสริมให้กับตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยสามารถเอา RSI หรือว่า Divergence ตรงนี้มาช่วยได้นะครับพี่ๆอาจจะเจอราคาเนาะมีการทำการพักตัวที่ต่ำลง นะครับแต่ว่าตัวของ RSI นะครับ อาจจะมีการยกตัวสูงขึ้นแบบนี้ก็ได้ นะครับถ้าเราเจอสัญญาณแบบนี้ครับ มันหมายความว่าไงนะครับหมายความว่าการพักตัวเนี่ย อาจจะใกล้จบแล้วนั่นเองนะครับพี่ๆอาจจะสามารถหา buy ตรงพวกนี้ครับกลับขึ้นไปได้นั่นเองโอเคไหมนะครับถ้าเราใช้ RSI แบบนี้พี่ๆมันจะเกิดประสิทธิภาพสูงกว่านะครับอย่าไปใช้กับเอ้ยสูงขึ้นมาแล้วนะครับไปหา sell ไปหา sell กับการที่เทรนมันติดอย่างเงี้ย นะครับไม่งั้นพี่จะเจอมันลากเลื้อยไปเรื่อยๆเลยนะครับแบบนี้อันตรายเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับพยายามใช้ RSI พวกเนี้ย มาเป็นตัวเสริมนะครับในชุดของการกลับตัวตรงนี้พอละนะครับและผมไม่ได้ใช้มันเป็นหลักด้วยนะเอามาเสริมเฉยๆโอเคไหมครับถ้าทุกคนเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูตัวอย่างสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ ตัวอย่างที่ผมอยากพาพี่ๆมาดูนะครับเป็นคู่ของ AUD CAD นั่นเองนะครับสมมุติเราเปิดกราฟมาเนาะพี่ๆเราเจอโครงสร้างที่เขาเป็นขาขึ้นมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นย้อนกลับลงมาพวกนี้ครับเราก็อาจจะหา buy กลับขึ้นไปก็ได้เนาะที่โซน order block ของเราพวกนี้ นะครับถ้าราคามาถึงเนี่ยเราก็หา buy กลับขึ้นไปได้นะครับเล่นตามเทรนเล่นตามโครงสร้างไปนะครับปรากฏว่าราคามาถึงโซนแล้วนะครับถ้าใครอยากเอา RSI หรือว่าสัญญาณ Divergence ไปใช้เนี่ยก็ลองไปเช็คดูแล้วกันนะครับว่า ตรงจุดที่เป็น low ที่ราคาเราซื้อ buy ขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันมีสัญญาณ Divergence ไหม นะครับมันมีสัญญาณ Divergence ไหมถ้ามีเราก็อาจจะอุ่นใจมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะเราลองมาเปิดดูนิดนึงนะครับตัวนี้ที่ผมใช้เป็น RSI นะพี่ๆ นะครับปรากฏว่าเปิดมาเนี่ยราคาเขาก็ยังมีการทำ low ที่ต่ำลงตรงนี้เนาะการพักตัวตรงนี้นะครับส่วนตัวของ RSI เองนะครับก็ยังมีการทำ low ที่ต่ำลงแสดงว่าไม่เกิดสัญญาณ Divergence นะแล้วถามว่าผม buy ไหมนะครับผมก็จะ buy อยู่ดีเพราะว่าผมใช้ SMC เป็นหลักนะครับ Divergence RSI พวกนี้ผมแค่เอามันมาเสริมโอเคไหมครับพี่ๆก็ยังสามารถหา buy ตรงเนี้ยกลับขึ้นไปได้ นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าพี่ๆไปเจอ Divergence ด้วย นะครับตรงนี้ทำ Divergence ด้วยนะครับแบบนี้เราก็อาจจะอุ่นใจมากขึ้นอาจจะกล้า buy มากขึ้นหรืออาจจะกล้าทนถือมากขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับเพราะฉะนั้นเราลองมาลุ้นกันดูว่าตรงนี้จะขึ้นไปไหม นะครับปรากฏว่ามันยังไม่ขึ้นเนาะนะครับตรงนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับมันลงมาอีกหนึ่งรอบก่อน นะครับลงมาอีกหนึ่งรอบนะครับถ้าสมมุติว่าพี่ๆเล่นโซนแรกแล้วแพ้ไปเนี่ยก็อาจจะลบไปก่อนหนึ่งก็ได้ นะครับลบไปก่อนไม้หนึ่งนะครับอ่ะ ประมาณนี้นะครับมาถึงโซนล่างเนี่ยเราก็ค่อยหา buy กลับขึ้นไปใหม่นะครับปรากฏว่าตรงนี้ที่เราได้ buy ไปเนี่ยนะครับตอนกราฟลงมาแรงๆหรือว่าเป็นแท่งแดงลงมาเนี่ยหลายๆคนอาจจะกลัวก็ได้นะครับเอ้ยไม่กล้า buy ไม่อยากเล่นแล้วรอ confirm ดีกว่าอะไรเงี้ยทั้งที่ตัวเองเนี่ยเช็คมาแล้วนะว่า pending ได้เหตุการณ์พวกนี้ผมเล่าเพราะว่าผมเคยเป็นหมดเลยนะครับพี่ๆต้องมั่นใจในระบบตัวเองให้มากพอนะครับแล้วทำตามระบบให้ได้สุดท้ายผลงานพี่ๆจะออกมาดีแน่นอนนะครับผมเป็นกำลังใจให้เนาะโอเคไหมครับต่อมาเราลองมาดูตัวของ RSI กันนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ครับสัญญาณของราคาเนาะก็ได้มีการทำ low ที่ต่ำลงมาอีกหนึ่งรอบนะครับแต่ตัวของ RSI หรือว่าตรงเนี้ยครับ เขาได้มีการยก low สูงขึ้นแล้วนะครับหรือว่าตรงเนี้ยครับเกิดสัญญาณ Divergence แล้วนั่นเองนะครับหมายความว่าไงนะครับหมายความว่าถ้าพี่ๆได้ buy นะครับบริเวณโซนนี้ไปเนี่ย นะครับบริเวณโซนนี้ไปเนี่ย พี่ๆอาจจะกล้าทนถือก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะกล้าถือ run ไปปิดไกลๆอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ สมมติถ้าผมได้ buy ตรงนี้ไปเนาะผมก็อาจจะเล็ง TP1 เป็นที่ order block ฝั่งตรงข้ามตรงนี้ก่อน นะครับ แบ่งเก็บไปก่อนครึ่งนึงนะครับ ที่เหลือค่อยไปลุ้นบนๆแบบนี้ก็ได้ นะครับ ประมาณนี้เนาะเกิดสัญญาณ Divergence แล้วด้วยนะครับ แล้วก็กล้าทนถือกล้า run ได้นะครับผมอ่ะลองไปลุ้น TP2 กันต่อถ้ายังย้อนกลับลงมา กล้า buy ได้อยู่ไหมนะครับ ก็อาจจะเติมไม้เพิ่มหา buy กลับไปใหม่ก็ได้ นะครับผมอ่ะโอเคลุ้นกันนะครับ ประมาณนี้เนาะสุดท้ายราคาก็กลับขึ้นมาให้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเคสที่สวยงามเลยนะ พี่ๆลองเอา RSI ไปประยุกต์ใช้แบบนี้ดูนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าบางครั้งล่ะ ที่เราเทรดจริงอ่ะพี่ๆแล้วมันไม่มีสัญญาณ Divergence พวกเนี้ยสมมติมันมาอย่างนี้เลย นะครับ ราคาเนี่ยมีการย้อนกลับลงมาเร็วๆแรงๆอย่างนี้เลย นะครับ พี่ๆอาจจะมีโซนดูดีรออยู่ตรงนี้ นะครับ ถามว่าถ้ามันไม่เกิดสัญญาณ Divergence หรือมันไม่มีเลยอะนะครับ Divergence อะไรไม่มีเลยตรงพักตัวพวกเนี้ย เราสามารถดูสัญญาณอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเสริมได้บ้าง นะครับ ถ้าใครอยากรู้นะคอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยว่าอยากรู้แล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะมาบอกให้นะครับ ตัวที่ผมพาพี่ๆดูวันเนี้ยครับมันคือตัว Classic Divergence นั่นเองนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมพาไปดูอีกตัวหนึ่งที่ก็สามารถใช้เสริมได้นะครับ แล้วใช้ยังไงให้เกิดประสิทธิภาพอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้ผมฝากไว้นิดนึงนะครับพี่ๆสำหรับใครที่สนใจคอร์สเรียนของผมนะครับ กลุ่มใหม่เดือนหน้านะครับ ผมจะเปิดรับเพิ่ม 10 ที่นั่งนั่นเองนะครับ ใครที่อยากเข้ามาเรียนด้วยกันสดๆนะครับ อยากเข้ามาศึกษาทั้งหมดในระบบของผมนะครับ อยากจะเข้ามาเทรดด้วยกันอยากจะมาดูแผนที่ผมพาวางเทรดทุกสัปดาห์ แผนทองที่ผมพาเทรดประจำวันอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยเนาะโอเคไหมครับผมตอนนี้ผมจะเปิดรับสมัครแล้วนะ พี่ๆใครสนใจก็สามารถทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ขออนุญาตรับจำนวนจำกัดแค่ 10 ที่นั่งเท่านั้นเนาะแล้วก็ถ้าผมสอนครั้งนี้ไปแล้ว ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะกลับมาเปิดสอนอีกทีเมื่อไหร่นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากลุยไปด้วยกันแบบจริง ๆ จังๆเนี่ยผมก็ขอฝากคอร์สเรียนผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ พี่ๆทุกคนถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ